ชนอย่างอย่างพวกเราพี่ไก่ทำวิทยุชุมชนอยู่ลุงสุวิทย์ทำวิทยุชุมชนอยู่ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ยวิทยุชุมชนมี หกพัน กว่าสถานีแต่ว่ามีที่เป็นวิทยุที่เป็นชุมชนทำร่วมกับชุมชนจริงๆเนี่ยประมาณไม่ถึงหกสิบสถานีเลยพี่ไก่
จริง
ถูกต้องถูกต้อง
นะ เราก็ยังต้องเราต้องทำงานกันอีกเยอะแล้วก็ต้องไปต่อสู้เหมือนที่ลุงสุวิทย์บอกว่าเขาให้สปอนเซอร์มาห้าร้อยเพื่อจะรณรงค์ให้คนรู้แต่ว่าไอ้ไอ้ธุรกิจเนี่ยเขาทุ่มกันเป็นล้านล้านพันพันล้านเพื่อจะให้คนไปซื้อของเขา
ครับ ฝ่ายตรงข้าม
อันนี้ก็เป็นความยากลำบากเพราะฉะนั้นนี่ประชาชนก็ต้องต้องพยายาม เราก็พยายามเนาะประชาชนก็ต้องพยายาม
ๆเรา แต่แต่ความจริงเนี่ยผมมองเมื่อคืนนี้ตอนนอนคิดว่า ทองเนี่ยมันมีค่าเพราะว่ามันมีน้อยถ้ามันมีมากเหมือนหินเนี่ยมันก็ไม่มีค่า
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเหลือน้อยมันมีค่า มันมีค่าคู่ควรแล้วถ้ามันเป็นของแท้ของจริงเหมือนทองจริงเนี่ยอมก็ไม่ลอกเนี่ยมันก็จะมีคุณค่าในตัวไงวันหนึ่งไอ้โคลนที่มันปิดบังเนี่ยมันโดนน้ำเซาะไปปุ๊บไอ้ตัวทองจริงมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วมันก็มีคุณค่าของมันผมยังเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เรามีน้อยๆเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับทองเนี่ยแหละนะฮะมันมีคุณค่ายังไงคนคนเขาก็เลยต้องไปหาทองกันเท่าหินมันมีน้อยทองมันมีเยอะผมว่าหินก็มีคุณค่าไง ใช่ป่ะเพราะว่ามันหามันมีน้อยอ่ะมันมีน้อยกว่าทองทองเกลื่อนถนนเลยถามว่าใครจะเก็บมันก็ไม่มีคุณค่าอันนี้สิ่งที่มันเหลือน้อยมันมีคุณค่าไงเราต้องพยายามให้มันเป็นทองของมันไว้นะครับให้เป็นเนื้อทอง ใครจะทำยังไงมันก็ไม่ลอกใครเอาโคลนไปสาดหรือว่าอะไรแล้วแต่มันก็ยังเป็นทองอยู่ข้างในสักวันหนึ่งมันก็ผุดออกมาเป็นทอง
แต่ยังไงก็ให้ทองปรากฏก่อนที่ชีวิตเราจะไปครับ
ค่ะโอ้อันนั้นก็ก็ฟังแล้วแบบเออรู้สึกว่าเออถ้าฟังอย่างนี้แล้วเรา
ได้กำลังใจในการต่อสู้
ได้กำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปเยอะนะคะ
เพราะว่า ใครก็ต้องการมีคุณค่าใช่ไหมแต่ว่าต้องเห็นคุณค่าว่าเราทำงานสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่เป็นสาธารณะซึ่งทุกวันเนี่ยลุงสุเวศหรือว่าใครก็แล้วแต่มีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายที่มองเห็นชัดแล้วเนี่ยทุกวันนี้เราเรารอวันที่จะตายแต่ก่อนที่จะตายขอให้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมกับโลกเพราะทุกคนก็ไม่ได้มีชีวิตที่จะต้องหามไปถึงพันปีเป็นไปไม่ได้ไม่เกินอีกยี่สิบปีกันนะลุงสุเวศ
ใช่
เอาอย่างนี้ สื่อที่อันตรายที่สุดตอนนี้ผมมอง
ครับ
เอ่อคือสื่อของ ดาราวัยรุ่น ถ้าคุณทำอะไรเนี่ย เยาวชนจะทำตาม ฉะนั้นเอ่อหรือคนที่จะสร้างคนที่จะพยายามที่จะสื่อสาร สร้างผลงานออกมาเนี่ยอยากให้ผลงานมันสร้างสรรค์ นึกถึงอนาคตของเยาวชนนึกถึงอนาคตของชาติว่าถ้าเราสื่อไปอย่างนี้แล้วเด็กของเราได้ได้ได้ซึมซับเนี่ย แล้วเด็กเราเนี่ยจะซึมซับในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอันตรายมาก มีประเทศที่ประเทศศรีลังกาเขาบอกว่าเขาจะเริ่มซึมซับธรรมะคุณธรรมความดีความงามเนี่ยให้กับเด็ก
ครับ
เริ่มตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะฮะห้าขวบถึงเจ็ดขวบเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเหมือนผ้าสีขาวถ้าเราเอาอะไรไปไปเขียนไปซับเนี่ยมันจะเป็นสีนั้น
ค่ะ
ฉะนั้น เอ่อก็ฝากว่าถ้าเราจะซึมซับอะไรก็ดีเนี่ยไอไอไอความสุขความบันเทิงเนี่ยที่จะให้มันเป็นเม็ดเงินเนี่ยผมเข้าใจนะผมเข้าใจ และผมก็อยากจะได้เหมือนกันแต่ถ้ามันได้เงินมาแล้วมันทำลายวัฒนธรรมทำลายบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมอยากจะฝากสื่อ ดาราวัยรุ่น ที่ดังๆขึ้นมาเนี่ย ทำอะไรให้นึกถึงอนาคตของชาตินึกถึงอนาคตของเยาวชนเพื่อนเพื่อนของเรา จะเดินไปสู่เส้นทางไหนเราแสดงเยอะจบใช่ไหมฮะ
หนึ่งสอง
แต่ชีวิตคนที่เขาตามเราเขาไม่จบนะเขาจะอินกับเราระวังครับ พ่อระวังด้วย
แต่แต่ผมผิดหวังตลอดเลยนะกับดาราอะไรที่ออกมาแบบตอนแรกดีๆเลยนะ
อืม อืม
แสดงหนังแบบบริสุทธิ์ใสซื่อบริสุทธิ์เลยพอสักพักหนึ่งนู่นแล้วไปแก้ผ้าถ่ายรูปนู้นอีกแล้ว
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าโหจะตามยังไงแล้วเยาวชนมันตามยังไงมันตามมาดีๆมาตลอดเลยสุดท้ายปุ๊บเห็นพี่เขาเป็นอย่างนี้ซะแล้ว
อืม
เฮ้ยดีดีดีทำตามมันก็เป็นอย่างนี้ไงผมก็เลยมองว่าอุ้ยมันผิดหวังตลอดเส้นทางเลยกับ
อืม
ทีมของที่เรียกว่าคนของประชาชนดาราอะไรพวกนี้นะฮะคนของประชาชนในที่นี้ของผมเนี่ยจะเป็นคนที่นักต่อสู้มากกว่านะครับนักต่อสู้ที่เป็นตัวอย่างเจริญวรอักษร
อืม
ทองอินแก้ววัฒถา
อืม
จิตภูมิศักดิ์ปรีดีพนมยงค์หรือว่า ที่อยู่จังหวัดเลยที่อยู่จังหวัดเลยอะไร นึกไม่ออก
ได้ครับ
จำไม่ได้นะครับ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
นะฮะนะเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะหลายคนที่เป็นนัก
ครับ
แต่แต่
ต่อสู้นะครับ
คนก็บอกว่านักต่อสู้เหล่านี้เนี่ยเอ่อก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่สรรเสริญ
ครับ
ยกย่องเขาแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่าชีวิตเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ มองมองแบบทุนนิยมเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาก็ไม่มีความสุข หมายถึงว่าเขาก็อยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก
ครับ
คนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันนอกจากที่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 เขาไม่มองเอ่อคนที่เป็นแบบอย่างแบบนี้ด้วยเนี่ยก็เพราะว่าชีวิตมันยากลำบาก
อืม
การมองแบบอะไรที่มันเป็นทุนไอ้ความสุขสบายความหวือหวาความ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
อืม
ครับ
มันทำมันถูกมองถูกสื่อทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับว่า
ครับ อืม
ไปให้ค่ากับเรื่องพวกนี้และไม่ให้คุณค่าของ
อืม
นี่
คุณงามความดี
นี่นี่นี่ตรงประเด็นเลยตรงที่ว่าเราทำสื่อวิทยุทีวีก็ดีทุกวันนี้ไม่ได้คิดถึงว่าจะเอาคุณงามความดีของนักต่อสู้เหล่านี้ขึ้นมาเผยแพร่เลยซึ่งวันที่เขาเสียชีวิตอะไรก็ไม่เคยมีโทรทัศน์
อืม
ช่องไหนวิทยุช่องไหนที่จะมาพูดถึงมันมีก็อาจจะช่องเดียวจาก หกพัน นะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีช่องหรือสองช่องที่พูดถึงนักต่อสู้เหล่านี้ในวันที่เขาเสียชีวิตรำลึกนึกถึง
ค่ะ
สื่อยังไม่สื่อสื่อผมว่า เอ่อมันน่าจะปรับความคิดอะไรกันใหม่กับบอร์ดบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยไทยไทย
อืม
พี บี เอส วันที่เจริญว่าสอนถูกยิงทำสกู๊ปเขาเลยทั้งวันเลยหรือว่าทำเป็นช่วงช็อตช็อตว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกวันเนี่ยคนที่ยิงเขาหรือว่าอิทธิพลนั้นมันยังอยู่หรือเปล่าให้ไปสืบเสาะอย่างนั้นผมว่าไอ้คนทำงานด้านภาคประชาชนนักต่อสู้เขาก็จะมีกำลังใจในการทำงานมีคนติดตามมีอะไรอย่างน้อยก็เป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูล
อืม
ค่ะ
คนที่ยังอยู่ที่นั่นอาจจะเป็นลูกเป็นเมียเขาเป็นพี่น้องเขาเขาก็อาจจะต่อสู้กันต่อ
ค่ะ
ที่มันเรื่องราวไม่ได้หายไปณวันนี้ถามว่ามีไหม มันไม่มีไง
อ่า
มีแต่พวกเราอะทำเว็บไซต์แล้วก็เอาเรื่องของเจริญวัดอักษรขึ้นเอาเรื่องของทองอีแก้ววัฒาขึ้นเอาเรื่องของ สืบนาคเสถียรขึ้นแต่ละปีแต่ละปีรำลึกนึกถึงกันอย่างนั้นเพื่อชีวิตก็ทำเพลงกันออกมารำลึกนึกถึงคนเดือนตุลาคนเดือนพฤษภารำลึกอยู่ได้แค่นั้นไงทีวีแต่ละช่องไม่เคยพูดถึงไง
ตอน เป็นตอนเช้า
นะครับแล้วคราวนี้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันก็หายไปหมดไปนักต่อสู้หมดกำลังใจทำงาน
ค่ะ
ผมอยากจะให้ ปรับ แต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้มันจะได้หรือไม่ได้
เรา
ค่ะ
นอกจาก
เราก็ต้องทำของเรานี่แหละ
เรา
ใช่
เรารู้ปัญหา
ค่ะ
ฮะ
เรารู้ว่าปัญหาว่าทำไมเขาไม่ทำ
ครับ
ทำไมเขาทำไม่ได้
เพราะว่าเงินไม่เข้า
เพราะ
จะได้
แล้ว
ทำแล้ว
แต่โลก
แล้วมันเสี่ยง
พอท้ายสุดทำแล้วสำนักงานก็จะมีแต่โล่
ค่ะ
มีแต่สปอนเซอร์ก็ไม่เข้าเพราะสปอนเซอร์อยู่ฝ่ายไหนอยู่ฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมเฮ้ยทำไม่ได้เว้ย
แต่แต่แต่คราวนี้ผมมองมองของไทยเนี่ยทีวีไทยเนี่ย
อืม
ทีวีไทยเนี่ยรับรับงบจากรัฐบาลใช่ไหม
อืม
ไม่ได้รับจากสปอนเซอร์
อืม
เขาสามารถสื่อทำได้ถ้าไม่ถูกนักการเมืองเข้ามาครอบงำทีหนึ่งเขาสามารถทำได้เลยทีเดียวซึ่งวิทยุ
ทำได้ อืม ใช่
ทีวีแห่งเนี้ยเกิดมาตั้งสมัยแรกที่เป็น ไอ ไอทีวี ใช่ไหมไอทีวี
อืม
เนี่ยเกิดมาจากอะไรย้อนกลับไปพฤษภาธมิฬใช่ไหมพฤษภาธมิฬเนี่ยไม่มีสื่อของภาคประชาชนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีมติลงเป็นมาตราสี่สิบจะให้มีสื่อเสรีสื่อภาคประชาชน
นาทีละสองนาที
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ได้ทีวีไทยที่ไอไทย
ไอทีวี
ไอทีวีเนี่ยเกิดขึ้นมาเลยตอนแรกเลยครั้งแรกที่ผมดูไอทีวีผมมีความสุขมากเลยนะ
อืม อืมอืม
ฉายเรื่องอะไรรู้ป่ะเหตุการณ์พฤษภาธมิฬตั้งแต่ต้นจนจบโอ้โหบอกเรื่องราวไม่ได้เกรงกลัวเรื่องอิทธิพลเรื่องของทหารเลย
อืมอืม
ก็เอาเรื่องจริงมาพูดว่านี่มันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นสื่อเสรีเป็นสื่อที่จะบอกเรื่องราวของประชาชนโดยตรงไม่ผ่านการครอบคลุมครอบงำจากสื่ออื่นจากสิ่งอื่น
อืม
มันมีความสุขอะแต่
ตอนจบเป็นไง
ฮะ
ตอนจบเป็นไง
ตอนจบก็ถูกกัน
หนี้สิน
ไม่ไม่อันนี้ไม่มีหนี้สินอยู่แล้วเพราะว่ารับงบจากรัฐบาล
ไม่ใช่ไอทีวี
ไอทีวี ไอทีวีก็ถูกขายทอดตลาดสิ
เออเออเพราะเพราะ
ใช่ป่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วพอขายทอดตลาดไปเนี่ย อดีตนายกซื้อ
อืม
ใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็ ทำการตลาดเหมือนทุกช่องทั่วไป พอการตลาดเข้ามาปุ๊บมันก็ไม่น่าดูแล้ว เพราะว่ามันก็ถูกห้ามเรื่องของ ห้ามฉายอันนู้นห้ามพูดเรื่องนี้ห้ามนั่นพูดแต่เรื่องธุรกิจใครมีเงินมากกว่าก็อัดเข้าไปอัดเข้าไป แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกัน
อืม
มาเป็นเนี่ยทีวีไทยเนี่ย พอทีวีไทยมาปุ๊บเนี่ยผมก็ยังมองความเสียดายว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของนักต่อสู้เดือนพฤษภา
อืมอืม
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครบรอบยี่สิบปีก็ยังไม่ได้พูดถึงมากมายนะไปทำสกู๊ปอะไรเหมือน สิ่งที่มันจะเป็นไปนะครับอันนี้สิ่งที่เสียดายเสียดายมากๆเลยนะครับที่สามารถ
ทำแล้วเงินไม่เข้าอ่ะ
ที่สามารถทำได้
ค่ะ
ทำแล้วเงินไม่เข้าอ่ะมันต้องทำ
แต่ว่ามัน เขาไม่ต้องเอาเงินไงเพราะว่าที่
ดาราแต่งงาน
ที่นี่รับงบจากรัฐบาลไม่ต้องเอาเงินจากไหน
ดาราจะ เออ เออมัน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 ไม่ไม่ได้รับความสนใจอ่ะ
ค่ะ
เออผมขออนุญาตอยู่ฝ่ายนี้นะ เห็นไหม
เผื่อเผื่อจะไม่ต้องมีโรค
ต้องต้องต้องข่าวเอ่อไอ้ไอ้ดาราแต่งงานเอ่อ อะไรดาราจะแยกทาง
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วมีอยู่รายการหนึ่งนะก็ขายดีขายดีเหมือนกัน
ค่ะ
เขาพยายามที่จะ นำเรื่องราวของผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยกลเม็ดเด็ดลายของผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมาเผยแพร่เช้าๆทุกวันเนี่ยทำไมรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวแตกแยกนะ
อ่า
เพราะว่ามันไปตรงกับพฤติกรรมของสามีเขานี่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 ใช่เลยใช่เลยใช่ไหมบางทีเขาก็สะใจไงแหมเอาเขาเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผู้ชายเจ้าชู้อะไรก็ดีเนี่ยพอท้ายที่สุด ครอบครัวเกิดแตกแยก อะไรเป็นเนี้ยขายดีครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
อ่า
ก็
ครับ
คุยต่อเลยค่ะ
ครับครับ
คุณเวช
นะฮะ สิ่งสิ่งต่างๆกันเนี่ยผมก็ยังมีความหวังนะครับว่า
อืม
ถ้าบอร์ดมองเห็นคุณค่าของเรื่องของการต่อสู้นักต่อสู้อะไรเนี่ย
อืม
ลองลองปรับขบวนลองปรับรายการ
อืมใช่ใช่
นะครับ ให้มันมี เรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาสักอาทิตย์ละครั้ง
อืม
เดือนละครั้งก็ได้
ครับ
นะครับขอให้มีขอให้มีอยู่ประจักษ์อยู่นะครับเพื่อที่เยาวชนคนรุ่นหลังจะได้รู้ว่าการต่อสู้ของนักต่อสู้เนี่ย
อืม
เขาเหน็ดเหนื่อยเขาต้องใช้ชีวิตเลือดเนื้อที่แลกมาเพื่อให้ได้สิ่งที่ว่าสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นธรรมนะครับไม่อยากจะให้ลืมเลือนไปกับเรื่องของละครเรื่องของ การ์ตูนเรื่องของอะไรที่มันมันค่อนข้างจะมีเยอะมากนะครับอันนี้ก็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 ฝากไว้ถ้าเกิดว่าได้ฟังในเว็บไซต์ในอะไรที่เราบันทึกไว้จากอันนี้นะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่จะมีเพลงสุดท้ายให้ฟังไหมคะพี่
นี่เขียนเลยไหม
เออจะเขียน
เออ
เออสดจริงๆต้องขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ไก่ลุงสุ
ครับ
มี
เวศนะคะที่มาช่วย
ครับ
พูด
ให้
ผม
พูดถึงถ้าเพลงสุดท้ายถ้าเพลงสุดท้ายก็เดี๋ยวล่ำลาด้วยเพลงสุดท้ายไอ้
เนื้อหาสาระ ค่ะ
จะให้ผมล่ำลาหรือพี่พี่ต้อมจะล่ำลา
อ๋อต้องยังต้องอยู่แถวนี้อยู่พอสมควรค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่ก็ต้องต้องขอบคุณพี่ไก่กับลุงสุเวศนะคะที่เอ่อคือที่ชวนมาเนี่ยอยากฟังเพลงเพราะๆแบบเมื่อวานสาระดีๆ
ยังอยู่เลยอยู่แถวนี้ใช่ไหม อ๋อ นะฮะนะฮะ ครับ
อืม
เมื่อวานแต่ว่าได้มากกว่านั้น
อืม
แล้วก็แบบนี้นะคะมีผู้ที่เป็นปราชญ์ผู้ที่มีประสบการณ์ความรู้แบบนี้เราอยากให้เชื่อมโยงกับเด็กและอยากให้อะไรก็ตามใครก็ตามที่มีอำนาจมีหน้าที่ตรงนี้ทำหน้าที่ช่วยหน่อยเพราะว่าสิ่งที่ลุงสุเวศทำพี่ไก่ทำเนี่ยก็เป็นเด็กสิ่งที่เด็กอยากเรียนรู้เพียงแต่ว่ามันจะต้องมี
ครับ
ฟันเฟืองที่จะทำให้เรามาเจอกัน
ครับ
ก็อยากฝากไว้ด้วยแล้วต้องขอขอบคุณลุงสุเวศกับพี่ไก่ไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะฟังเพลงสุดท้ายจากพี่ไก่นะคะ เพลงอะไรพี่
คนทำงานมอบให้คนทำงาน เขาเรียกคนของประชาชนนะฮะ
ค่ะ
คนของประชาชน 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 อุทิศตนเพื่อมวลประชา เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนไม่เคยหวั่น สู้มันสู้กันยิบตา ประเทศชาติประชาชนเรียกหา ให้มาเคียงข้างมวลชน คนของประชาชน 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 อุทิศตนเพื่อมวลประชา ชาติต้องการคนดี มาร่วมกันพัฒนา คนเก่งคนดีหลบหน้า ชาวประชาจะไปพึ่งใคร รักชาติรักแผ่นดิน รักบ้านรักถิ่นฐานไทย มาสิเรามาร่วมใจ เป็นคนไทยคนของประชาชน คนของประชาชน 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 อุทิศตนเพื่อมวลประชา คนของประชาชน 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 อุทิศตนเพื่อมวลประชา คนจริงต้องมีน้ำใจ ช่วยกันแก้ไขปัญหา สิ่งดีช่วยกันนำพานำชาติประชาสู่ความเป็นไทย จากเล็กโตใหญ่ขึ้นมา พึ่งพาหาคนมากมาย ชีวิตอยู่สุขสบายเราจะคืนอะไรให้กับแผ่นดิน คนของประชาชน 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 อุทิศตนเพื่อมวลประชา คนของประชาชน คนของประชาชน คนของประชา ชน อุทิศตนเพื่อมวลประชา
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเพลงเพราะๆนะคะจากพี่ไก่และก็ลุงสุเวศ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะคะราย